ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันกับช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นชุดตู้บลูทูธนะครับผมชุดตู้บลูทูธราคา 3,950 บาทรวมส่งนะครับผมนะครับชุดนี้นะครับผมก็ ปกตินะครับก็เป็นชุดแบบตัวนี้เลยนะครับผมสีดำเหลืองนะครับ ก็เป็นทรงนี้นะครับแต่ว่าก็คือตัวนี้ลูกค้าต้องการให้เป็นแนวเตี้ยนะครับต้องการให้เป็นแนวเตี้ยที่สุดนะครับผมมาดูรอบๆกันนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกขนาดกันนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแนวเตี้ยนะครับผม ก็สูตรตู้เหมือนเดิมครับสูตรตู้เหมือนเดิมนะครับแตกต่างแค่ แนวเสียงกลางนะครับอยู่ตรงหน้านะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการนะครับ เป็นแนวเตี้ยที่สุดนะครับก็ได้เท่านี้นะครับเพราะว่าต้องการให้แนวเสียงเพราะด้วยนะครับ ตรงๆแล้วก็คือว่าชุดนี้นะครับจัดส่งไปจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับลูกค้าจากมุกดาหารนะครับ เป็นจังหวัดเดียวกันนะครับผมที่เข้ามาสั่งทำกันนะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นงานแบบว่าชอบเตี้ยนะครับไม่เน้นสูงนะครับผมจัดให้ครับเป็นแนวนี้เลยนะครับผมก็ได้เท่าที่ควรแล้วนะครับขนาดนี้นะครับ ครับก็ไม่อยากรีดตู้ให้มากนะครับเพราะว่าแนวเสียงก็จะรีดไปด้วยนะครับผม ครับก็ชุดนี้นะครับก็จะเป็นสเปคงานเหมือนเดิมนะครับซับ10นิ้วครับโครงปั๊มนะครับแม่เหล็ก145นะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับไว้คู่นะครับผมเล่นคู่กับเสียงกลาง 6.5 นิ้วนะครับผมจำนวน1คู่นะครับแหลมโดมอีก1คู่นะครับในแนวเตี้ยนะครับความสูงของตู้นะครับความสูงของตู้นะครับจากด้านล่างไปหาด้านบนก็36เซนรวมซาวนะครับ36เซนติเมตรนะครับผมจากด้านข้างมาหาข้างอีกข้างหนึ่งก็อยู่ที่50เซนติเมตรนะครับ ลึกหลังนะครับ ลึกจากข้างหน้านะครับผม ลึกจากหน้านะครับ ไปหลังนะครับผมก็อยู่ที่44ครึ่งนะครับหรือตีไป45นะครับ45เซนติเมตรนั่นเองนะครับผม นะครับ ส่วนดอกซับนะครับก็จะ เอาเข้าด้านหลังนะครับ เอาเข้าด้านหลังครับในแนวตู้ตัวนี้นะครับผมเอาเข้าด้านหลังนะครับผม ตัวนี้ผมใช้สายเดิมนะครับลองก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคครับสามารถต่อมิกเซอร์นะครับต่อใส่คอมพิวเตอร์นะครับโทรศัพท์หรือจะเป็นสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนได้หมดนะครับผม ที่เราต้องการชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนะครับแค่นำสายสัญญาณมาเสียบใส่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็กดโหมดรับที่รีโมทนะครับเป็น Line In นะครับก็สามารถเล่นเสียงฟังก์ชัน ที่เราต้องการได้นะครับผม ด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้วางแก้วนะครับจิบจิบเล็กน้อยนะครับผม นะครับก็เป็นแนวตู้เตี้ยนะครับสูงแค่36เซนนะครับลึกหลัง45นะครับ กว้าง50นะครับผม ก็ มาจากตัวนั้นนะครับผม โอเคครับแต่แนวเสียงกลางนี้ตัวนั้นจะดังกว้างกว่านะครับ ในแนวตู้ที่ผมออกแบบตัวนั้นจะมีเสียงกลางที่กว้างกว่าเพราะว่ามี port ลมนะครับ4 port นะครับตัวนั้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวหาเพลงแป๊บหนึ่งครับจัดแม่ห้างน้อยให้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับ
แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย ขอเสียงแม่ห้างได้เลย
เออถือขิ้งสุดยอดเลย
แม่ห้างลูกสอง อันนั้นแม่ห้างยังนั่น
คุณผู้ขอ
บ่หน่อยเด้อนั่นบ่หน่อยเด้อ
เฮ้เฮ้เฮ้
ปลื้มจังเลยที่เรานี่เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ว่าก็หวังกระมนมนใจจริงน้องก็เฮาเป็นแม่ห้างน้อยก็ปอดอ้อยซอยคืออ้อยกลางกอก็เลยอกหักสิดอบ่ค่อยมั่นใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างจังเฮาจึงได้แต่ปงสงสารตัวเองที่มาจะแต่จะแต่ยันแต่ว่าจริงบ่จริงยันแต่ว่าน้องบ่เฮงยันถูกบ่เฮงบ่เป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ฟังดังคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยร้ายมา โอ้นาที่ไอมาจากตันละแม่นนั้นมันละกี่เปอร์เซ็นต์ละน้องแม่หักนั้นบ่ได้เป็นห้องเดียวเป็นไอบ่สิวกับตาน้อยที่ไอมาจะถอยลอยคำไม่ติงต่างยันไอตมแม่หักให้ตกพังมางามพระละคำเอ่ยประวัตินางเคยพอเคยผ่าน อันจริงใจต้องการเพียงไกลอีหลีอีหลอบอกพี่น้อยอย่าอมพนันอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยไปเลยในเนื้อชนิดแก่เสือพอกันขาดประสบการณ์น้องไอ้สอนทุกตอนเราครั้งที่บอกขั้นตอนวิธีก่อนนอนดอกฟ้าอยากลองอยากลุ้นอย่ารอขอกันเป็นคู่ซะสวัสดีว่าฮักนี่นะเพราะว่าสนองที่ตัวคนเดียวสวัสดีว่าฮักว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสูนทิ้งกัน โอ้นาอันแม่ฮักว่านั่นละพันลูกมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาไล่ปีความเดียวเดี๋ยวนี้ยังมีบ้างการเดินทางมาพอแฟนหมอลำไอ้ลูกหล่อกันได้ออกจะตั้งเป็นดับเบิลหักกะบอแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ฮักกันนะ อยากลองอยากลุ้นอย่ารอขอเป็นคู่ซะสวัสดียังนี่นะเพราะว่าจะร้องแค่ตัวคนเดียวสวัสดีว่าฮักว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโซคิงกันเดียวมา โอ้นาอันแม่ฮักว่านั่นละพันลูกมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาไล่ปีของเปรียวเดียังมีบ้างการเดินทางมาพอแฟนหมอลำไอ้ลูกหล่อกันได้ออกจะตั้งเป็นดับเบิลหักกับหมอแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่างกันนะ สั่ ไปตามคำขอ ห้ามตั๋ว
ห้ามโกหก
พิเศษสำหรับที่การสาวสวยด้านในขอขึ้นมานะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
โอเคครับผมในการ test เสียงรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับชุดนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมยังไงนะครับ ช่วยออกแบบนะครับ ได้นะครับผมจะได้ดีไซน์งานไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์ตามงานลูกค้านะครับผมนะครับ ก็สนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่ว่านะครับเป็นตู้เปล่าตู้อะไรนะครับ ก็ยังไม่เสร็จบ้างนะครับ แต่พรุ่งนี้ นะครับวันอาทิตย์กับวันจันทร์นี่ผมจะหยุดนะครับ เพราะว่าจะเคลียร์พื้นที่นะครับ จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้กว้างขึ้นนะครับ จะเทพื้นนะครับ ผมก็เสริมหลังคามาแล้วครับ ก็ เทพื้นให้กว้างขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ที่ทำงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ทุกยอดสั่งซื้อนะครับจากลูกค้านะครับทุกท่านนะครับ ผมที่ให้ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ นะครับ ขอจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอกราบคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ